สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอล FA ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันเตะในเวลาตี 3ครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกัน เริ่มที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนครับ ชนะมา 4 เกมติดต่อกันทุกรายการนะ เกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้3-0 แต่บอร์นมัธเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงๆแหละชนะ 3-0 ได้ถือว่าปกติเลยครับ ความพร้อมในเกมนี้ครับนักเตะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะมีตวนเซเบ้ซึ่งก็ไม่ได้สาระสำคัญอะไรอยู่แล้วฟานเดอร์เบกเกมที่แล้วได้ลงเจ็บไปอีกงงมาก อุตส่าห์ได้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็เจ็บ อีกคนหนึ่งก็คือเจดอนซานโชครับอันเนี้ยเทนฮากก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ครับที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดอยู่ที่ว่าเทนฮากจะจัดใครลงสนามจะเอาใครลงเป็นตัวจริงบ้างครับเอาคาดการณ์นะผู้รักษาประตูน่าจะเป็นดาบิดเดเคอาร์ครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าจะใช้คู่วารานกับลิซันโดมาติเนสนะแบ็กขวาก็จะใช้ดาโลครับแบ็กซ้ายก็คงจะเป็นลูกชอเหมือนเดิมหรือไม่ก็ทาร่อมลามาเซีย กองกลางครับอาจจะได้เห็นแมตโทมิเนหรือเฟสออกซ้ายเป็นตัวจริงสักคนหนึ่งแหละคาเซมิโร่นี่ค่อนข้างสำคัญนะถ้าเกมนี้เอาก็น่าจะเอาลงแหละครับคริสเตียนเอริกเซนก็อยู่ครับรอดูการจัดทัพแล้วกันตัวสร้างสรรค์เกมก็คงจะเป็นบรูโน่เฟร์นันด์เหมือนเดิมแหละครับซ้ายขวาก็กานาโชกับแรชฟอร์ดหน้าเป้าก็อังโตนี่มักซิยาวครับรายชื่อนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะอันนี้ผมเดาว่าเป็นชุดใหญ่เลยแล้วกัน ส่วนทางฝั่งของแฟรงค์แลมพาร์ดครับ3เกมหลังสุดเสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดโดนตบไป4-1โดนไบรตันตบคาบ้านเลยซึ่งเกมก่อนที่จะเจอไบรตันนี่เสมอแมนซิตี้ได้นะฟุตบอลนี่แม่งลูกกลมๆจริงๆครับสภาพทีมยังคงไม่มีเจมส์การ์เนอร์ไมเคิลคีนทาวเซนส์นาธานเพเทอร์สันครับพวกนี้เจ็บอยู่นะครับแล้วก็อามาดูโอนาน่าเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับเกมนี้น่าจะลงได้แอนโทนีกลอดอนอันนี้ก็หายเจ็บแล้วนะครับก็มีโอกาสลุ้นลงเป็นตัวจริงเหมือนกันช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยฟอร์มใช้ได้เลยนะ สำหรับแอนโทนีกอร์ดอนครับ การจัดทัพก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแบ็กสองฝั่งครับเชมุสโคแมนกับวิตาลีมีโคเลนโก้ครับคู่เซนเตอร์ก็เป็นคอนเนอร์โคดี้กับเจมส์ทาคอฟสกี้ครับกองกลางก็จะมีอีโวบี้กานาเกโอนาน่าสามแนวรุกมีดิไวแม็กนิวดิมารายเกแล้วก็คาเวิร์ดเลวินใช้ชุดนี้ลงสนามครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ1ประตูเนี่ยเหมือนจะเชียร์ฟรีนะแต่ผมคิดว่าอย่างต่ำเชียร์ฟรีวันนี้เอเวอร์ตันน่าจะยังไม่ฟื้นหรอกครับรอลุ้นเม็ด2เม็ด3ไป ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ